ประเทศไทยมีประชากร 66,190,000 คน และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งตอนนี้ พวกเราทุกคนก็ยังคงต่อสู้อยู่กับศัตรู ที่เรา มองไม่เห็น
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ ชื่อ channel นี้อ่านว่า WiNTURED
สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าณจุดนี้ไม่มีใครไม่รู้จักโรค COVID-19 ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาได้มีการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส SARS-CoV-2 อย่างรวดเร็ว จนเกิดเป็นการระบาดใหญ่ทั่วโลก และพวกเราต่างก็ได้รับผลกระทบกันอย่างหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของเศรษฐกิจ เชิงของการศึกษา ด้านสังคมอะไรต่างๆ รวมไปถึงสภาพจิตใจ และที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลเขาก็ได้พยายามเต็มที่ที่จะควบคุมการระบาดรวมไปถึงปล่อยมาตรการเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม ทีนี้พวกคุณสงสัยไหมครับว่าการที่รัฐบาลเขาสั่งปิดเมืองสั่งให้รักษาระยะห่าง social distancing ต่างๆ รวมไปถึงการตัดสินใจทางนโยบาย เช่นการคลายล็อกดาวน์ การเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ การใช้วัคซีนพาสปอร์ตหรืออะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยเขาเอาข้อมูลจากไหนมาสนับสนุนการตัดสินใจ เพราะอย่างที่พวกเรารู้กันครับว่าปัญหาการระบาดใหญ่ของ COVID-19 เนี่ยไม่ใช่ปัญหาขี้ๆที่สามารถแก้ไขได้ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก นี่เป็นปัญหาซับซ้อนที่ปัจจัยทุกปัจจัยในระบบต่างก็มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน การแก้ปัญหาที่จุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะนำไปสู่การเกิดปัญหาในอีกจุดหนึ่งหรือมากกว่าจุดหนึ่งด้วยซ้ำมันคือความไม่แน่นอนมันคือความวุ่นวายมันคือสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในตอนนี้แล้วมันจะเกิดขึ้นครับถ้าเขาคิดและทำงานกันแบบแยกส่วน แล้วถ้าตรงกันข้ามล่ะตรงกันข้ามกับการคิดแบบแยกส่วนก็คือการคิดเชิงระบบหรือพูดง่ายๆแบบง่ายที่สุดก็คือการคิดแบบมองเห็นภาพรวมนั่นแหละถ้าเราเอาตรงนี้มาใช้เนี่ยมันก็น่าจะช่วยให้การตัดสินใจเชิงนโยบายการเปิดประเทศการฉีดวัคซีนการออกมาตรการเยียวยาต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างครอบคลุมรวมถึงลดโอกาสการเกิดข้อผิดพลาดได้มากขึ้น ทีนี้ก็อีกแหละครับสำหรับสถานการณ์ COVID-19 เนี่ยการที่เราจะคิดอย่างเป็นระบบได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจการระบาดก่อนในคลิปนี้ผมจะพูดถึงโมเดลจำลองการระบาดของโรคตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า SIR Model ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัว SIR กันก่อน S มาจาก susceptible หรือสามารถติดเชื้อได้ I เนี่ยคือ infected หรือติดเชื้อแล้ว ส่วน R ก็คือ recovered หรือหายแล้วก็มีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคนั้นๆแล้ว สมมุติว่าเรากำลังพูดถึงการติดเชื้อ X และมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มนี้ไม่มีเชื้อ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะติดเชื้อไม่ได้ S ก็คือสามารถติดเชื้อได้ ถ้าวันดีคืนร้ายมีคนหนึ่งเกิดไปเที่ยว แล้วดันติดเชื้อ X ขึ้นมา เขาคนนั้นจะกลายเป็น I ถ้า I อยู่ใกล้ S เพียงพอ มีปฏิสัมพันธ์ด้วยกันมากพอ เช่นการพูดคุยกินข้าว ไอจามอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เชื้อ X จะได้รับการแพร่จาก I คนนั้นไปสู่ S คนอื่นๆ ในตอนแรกเนี่ยโอกาสการแพร่เชื้อก็จะมีไม่เยอะ แต่เมื่อจำนวนคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น คนที่เหลือก็มีโอกาสได้รับเชื้อเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ยิ่งถ้าเหลือแค่หนึ่งคน ใครเห็นก็ว่าติดครับ
แต่ไม่ติด
ติดสิวะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ากรณีของ SI เนี่ยใช้ได้กับเฉพาะโรคติดเชื้อเท่านั้น ส่วนโรคไม่ติดเชื้อเช่นเบาหวานไขมันความดันเนี่ยอันเนี้ยไม่นับ ทีนี้เมื่อช่วงเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยคนที่ติดเชื้อหรือ I ก็อาจจะได้รับการรักษาหรืออาจจะหายจากตัวโรคเอง เขาก็จะกลายเป็น R ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถแพร่เชื้อต่อไปให้คนอื่นๆ แถมยังมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคนี้ด้วย เรามองอีกมุมหนึ่งครับ ถ้าสมมติคนติดเชื้อเนี่ยอยู่ดีๆเขาดันอาการหนักขึ้น แล้วก็เกิดภาวะแทรกซ้อนจนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย เขาก็ไม่น่าที่จะสามารถแพร่เชื้อไปให้คนอื่นๆได้ งั้นผมจะขอเปลี่ยนจาก R ที่เป็น recovered เนี่ยเป็น remove แล้วกัน รับเชื้อไม่ได้ แพร่เชื้อไม่ได้ หรือก็คือเอาออกไปจากสารระบบวงจรการติดเชื้อนั่นแหละ นี่เป็นแอนิเมชันที่สร้างจาก Manim ผ่าน Python นะครับ โดย 3Blue1Brown ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ของเขารวมถึงแบบอื่นๆ ให้ด้วยที่ description ด้านล่างนี้ครับ เรามาดูกันครับ ในประชากรกลุ่มหนึ่งได้เกิดการติดเชื้อขึ้น แล้วก็หายจากเชื้อนั้น ต้องบอกก่อนว่าโมเดลทั้งหมดนี้เป็นโมเดลที่ basic มากๆ เพื่อให้เข้าใจคอนเซปต์นะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปใช้อ้างอิงอะไรทั้งสิ้น อย่างที่เห็นนะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวเลขต่างๆตามหลัก SIR ที่ผมได้พูดไปแล้วในก่อนหน้านี้ คราวนี้เรามาลองขยายขนาดกลุ่มประชากรดูนะครับ แกนแนวนอนคือเวลา ส่วนแนวตั้งก็คือจำนวนประชากรครับ ตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อก็จะเพิ่มมากขึ้น ก่อนที่บางส่วนจะหายจากโรคและมีภูมิคุ้มกันต่อโรคนะครับ ก็จะพบว่าไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับ และสุดท้ายคนส่วนใหญ่ในประชากรก็จะได้รับเชื้อ ขึ้นชื่อว่าเป็นการติดเชื้อ แต่เชื้อโรคมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวถูกไหมครับ บนโลกเรานี่มีเชื้อหลากหลายสายพันธุ์มาก เราจะรู้ได้ไงครับว่าเชื้อโรคแต่ละตัวเนี่ยเราติดมันง่ายขนาดไหน ก็จะมีตัวชี้วัดตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า R0 หรือ Basic Reproduction Number ค่า R0 เนี่ยจะบอกเราว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนหนึ่งคนสามารถแพร่กระจายเชื้อโรคไปยังคนที่ยังไม่ได้รับเชื้อเนี่ยได้กี่คน ซึ่งค่า R0 เนี่ยจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักๆ 3 ตัวครับ ก็คือ 1. ระยะเวลาของการแพร่เชื้อ ถ้าเชื้อที่สามารถแพร่กระจายไปได้นาน 10 วันเนี่ยมันก็น่าจะสามารถติดได้ง่ายกว่าเชื้อที่แพร่กระจายแค่ชั่วโมงเดียวถูกไหมครับ
โอ้สวัสดี เชื้อโรคสุดหล่อมาแล้วจ้า ผมน่ะเท่หล่อเฟี้ยวแข็งแกร่งอึดทนแค่เพียงชั่วโมงเดียวเท่านั้น ถ้าเลย1 ชั่วโมงไป ผมจะกลายเป็นไอ้กากอ่อนปวกเปียกทันที ขอพี่เข้าไปติดในร่างกายของเธอหน่อยได้ไหมน้องสาว
กากขนาดนี้อย่าหวังจะมาติดฉันเลย ไปตายซะไป อ่ะ นี่แอลกอฮอล์
โอ้
2. วิธีการแพร่เชื้อ เชื้อโรคที่สามารถแพร่กระจายผ่านระบบทางเดินหายใจ เช่นโรคหวัดเนี่ยก็น่าจะแพร่กระจายได้ง่ายกว่าเชื้อที่แพร่กระจายผ่านระบบเลือด เช่น HIV หรือ AIDS 3. คือปฏิสัมพันธ์ของผู้ป่วยหรือระหว่างผู้คน ทีเนี้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยสำคัญครับและน่าสนใจมากๆ เพราะมันเป็น factor เดียวจากทั้ง 3 อันที่เราสามารถควบคุมได้ครับ สมมุติว่าประชากรกลุ่มนี้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น เช่นเป็นกลุ่มประชากรที่อยู่รวมกันอย่างหนาแน่น หรืออย่างในช่วงสงกรานต์หรือตรุษจีนที่ลูกเต้าเหล่าจีนเขาก็จะได้มาพบกัน ก็จะทำให้ความสามารถในการแพร่กระจายของเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว ทีนี้ลองมองในอีกมุมหนึ่งครับ ขณะที่มีปฏิสัมพันธ์ ถ้าผู้คนระวังตัวมากขึ้น เช่นล้างมือสวมแมสป้องกันเป็นประจำเนี่ย โอกาสเกิดการติดเชื้อก็จะลดลง การระบาดก็จะถูกชะลอให้เกิดขึ้นช้าลงเช่นกัน เราลองมาเปรียบเทียบแบบจำลองทั้งสองอันนี้ที่ระยะเวลาเดียวกันหลัง 15 วันนะครับ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างชัดเจน เพราะงั้นทุกคนครับ เรามาร่วมใจกันสวมหน้ากากอนามัยเถอะครับ จริงๆแล้วการชะลอการระบาดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะครับ เตียงนอนในโรงพยาบาลเรามีจำกัด บุคลากรทางการแพทย์เราก็มีจำกัด หากผู้ป่วยมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนล้นขีดความสามารถของระบบสาธารณสุขเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดผู้เสียชีวิตจำนวนมากโดยที่ไม่จำเป็นก็ได้ นอกจากนี้อีกเหตุผลหนึ่งที่เราอยากจะชะลอการระบาดให้เกิดขึ้นช้าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เนี่ยก็เพื่อซื้อเวลาให้มีการผลิตตัวยารักษาหรือยาป้องกันจากเชื้อโรคขึ้นมาแต่ในชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ในชีวิตจริงมันไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้น เราต่างก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันในการเดินทางไปมา ยกตัวอย่างง่ายๆครับ อย่างประเทศไทยเนี่ย คนไทยเราเคยชินกับนิสัยการไปห้างมากๆ ทำไมจะไม่ไปล่ะ ในเมื่อห้างมีทั้งร้านอาหาร โรงหนัง ซูเปอร์มาร์เก็ต ธนาคาร ร้านกาแฟ บริษัททุกอย่าง everything jingle bell สำคัญกว่านั้นคือที่ห้างมีแอร์ครับ ประเทศเราก็เป็นประเทศที่ร้อนมากๆเพราะงั้นสมมุติให้ในประชากรเนี่ยมีห้างแห่งหนึ่งอยู่ใจกลางเมืองครับ ในหนึ่งวันก็จะมีคนมากมายไปและกลับจากห้าง เห็นไหมครับว่าโอกาสการแพร่เชื้อก็จะสูงขึ้นพร้อมๆกับตัวเลขผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้น โอเค นั่นเป็นพื้นฐานของการจำลองคร่าวๆของตัว SIR Model นี้นะครับ ทีนี้เราจะหยุดการระบาดนี้ยังไงดีคำถามที่ถูกคือมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างหากล่ะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเอานั่นออกไปได้ปะ
อันไหน อันนี้เหรอ
ไม่ ข้อความมันล่างสุดอะ
อ๋อ อันนี้เหรอ อ๋อ ตกใจนะว่าวิธีของเชื้อโรค
อย่างแรกคือการวินิจฉัยและกักกันตัวผู้ติดเชื้อครับ สมมุติว่าเรามี
เครื่องตรวจโควิด GG 200
เครื่องมือตัวหนึ่งที่สามารถวินิจฉัยการติดเชื้อจากอาการแสดงของผู้ป่วย สมมุติว่า1วันหลังจากที่เขาได้รับเชื้อมาแล้วกัน เราก็ทำการกักกันตัวผู้ติดเชื้อจนกระทั่งเขาหายจากโรคหรือตรวจไม่พบเชื้อ กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เห็นนั่นคือ quarantine zone หรือพื้นที่กักกันนะครับ เห็นไหมครับ COVID-19 ก็สามารถที่จะหมดไปได้ อาการแสดงของ COVID-19 นั้นมักเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเป็นหลักครับ ได้แก่ ไข้ ไอแห้ง เจ็บคอ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่ได้รส น้ำมูก ซึ่งในโมเดลตะกี้เราก็สมมุติว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยสามารถตรวจพบอาการแสดงต่างๆนั้นได้ทันที แต่ก็อีกแหละ ในการติดเชื้อนั้นบางคนไม่แสดงอาการครับ แต่ผู้ป่วยเหล่านั้นก็ยังสามารถแพร่เชื้อไปให้คนอื่นๆได้อยู่ดี เรามาดูโมเดลที่เครื่องมือจะสามารถตรวจได้อย่างแม่นยำ แต่มี 20% ที่ติดเชื้อแล้วแพร่เชื้อได้ แต่ดันไม่แสดงอาการครับ จะเห็นได้ว่ายอดผู้ป่วยสูงสุดเนี่ยจะอยู่ในระดับที่เท่าๆกันเลย แต่ระยะเวลารวมของการระบาดเนี่ยจะยาวกว่านะ วิธีต่อมาที่เราคุ้นเคยกันมากๆเลยก็คือ social distancing หรือการเว้นระยะห่างปลอดภัยนั่นเอง
ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไร
อะไรเป็นช่วงเวลาดี เย้ ในแอนิเมชันนี้ทุกคนจะพยายามรักษาระยะห่างซึ่งกันและกัน แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าบางครั้งมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องอยู่ใกล้ชิดกัน ดังนั้นจึงยังคงมีการติดเชื้อที่เกิดขึ้นได้อยู่ แต่การติดเชื้อเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ยากกว่าไม่ทำอะไรเลยแน่ๆอยู่แล้ว ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกันดูครับ ในประชากรทั้ง 4 กลุ่มนี้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อขึ้น เมื่อยอดผู้ป่วยสะสมขึ้นไปถึง 50 คน รัฐบาลก็ประกาศใช้นโยบาย Social Distancing ทันที ประชากรกลุ่มซ้ายบนนั้นเคร่งครัดมากครับ ทุกคนรักษาระยะห่างหมด กลุ่มขวาบนนั้น 90% รักษาระยะห่างดี มีเพียง 10% ที่เขา no สน no care ครับ กลุ่มซ้ายล่างเนี่ยจะมีคนไม่ปฏิบัติตามถึง 30% และกลุ่มขวาล่างครับ โอ้โห ครึ่งหนึ่งนี้ไม่สนใจระยะห่างเลย
Oh no คุณจะคิดครับ ช่องซ้ายบนนี้ไม่มีการติดเชื้อหลงเหลืออยู่อีกแล้วละครับ ในขณะที่ช่องที่เหลือยังเกิดการติดเชื้อลามไปเรื่อยๆ แบบช้าๆ
ลองมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง จะเห็นได้ว่า social distancing ช่วยชะลอการระบาดลงไปอย่างมาก เมื่อเทียบกับการที่เขาไม่ทำอะไรเลยนะ จะเห็นได้ชัดว่าแม้มีประชากรเพียง 10% ที่ไม่ได้ปฏิบัติตัวตามมาตรการจำนวนผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดนั้นดันต่างกันถึง 3 เท่าเลยทีเดียว โอ้ อย่างไรก็ตามครับ Social Distancing นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่ได้ผลในการป้องกันหรือว่าลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนี้ได้อยู่ดี มาต่อกันที่วิธีสุดท้ายครับ ก็คือการควบคุมหรือจำกัดการเดินทางนั่นเอง สมมติขึ้นว่าเรามีประชากรใหญ่กลุ่มหนึ่งที่แยกกันอาศัยอยู่ใน 12 พื้นที่ ในทุกๆวันแต่ละคนก็จะมีโอกาส 2% ที่จะเดินทางจากพื้นที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง การระบาดก็จะเกิดขึ้นอย่างที่เห็นแล้วครับ ทีนี้เราลองให้เกิดการติดเชื้อไปก่อน จนมียอดผู้ป่วยถึง 100 ราย ทางรัฐบาลก็เริ่มประกาศใช้มาตรการควบคุมการเดินทาง ทำให้สามารถลดการเดินทางข้ามพื้นที่จากเดิมลงไปเนี่ยถึง 4 เท่าเลยทีเดียว มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง อย่างที่เห็นครับ สุดท้ายก็เกิดการติดเชื้อและแพร่ระบาดในทุกพื้นที่อยู่ดี แต่ในการ run simulation บางครั้งเนี่ย การควบคุมการเดินทางก็อาจช่วยให้มีบางพื้นที่ที่ปลอดภัยจากเชื้อก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงขึ้นอยู่กับดวงแล้วล่ะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยครับ การควบคุมหรือว่าการจำกัดการเดินทางระหว่างพื้นที่เนี่ย มักจะได้ผลในช่วงแรกๆที่เกิดการระบาดครับ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคจากพื้นที่หนึ่งไปยังพื้นที่อื่นๆที่ยังไม่เกิดการระบาดนั่นเอง ดังนั้นถ้ามันเกิดการแพร่ระบาดของโรคไปสักพักหนึ่งแล้วเชื้อโรคมันได้ลุกลามไปยังพื้นที่ต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย การควบคุมการเดินทางระหว่างพื้นที่ก็อาจจะไม่ช่วยในการชะลอการแพร่ระบาดของโรคมากเท่าไหร่นักนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อและลดการระบาดของโรคเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วิธีใดเพียงวิธีหนึ่ง เรามาลองดูแบบจำลองอีกอันหนึ่งที่ใช้ทั้งมาตรการ social distancing หลีกเลี่ยงการเดินทางไปสถานที่เสี่ยง รวมถึงมีการรักษาสุขอนามัย เช่นการสวมแมสก์ การล้างมืออย่างสม่ำเสมอ ก็จะเห็นได้ว่าหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับ ประสิทธิภาพในการป้องกันการระบาดของโรคก็อยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียว แล้วลองนึกดูสิครับว่าถ้า combination 3 อย่างนี้รวมกับการใช้เครื่องมือวินิจฉัยผู้ติดเชื้ออย่างแม่นยำ แล้วก็การกักกันตัวผู้ติดเชื้อที่รวดเร็วเนี่ย โอ้โห นึกดูสิครับว่าเราจะป้องกันการระบาดได้ดีแค่ไหน แบบจำลองการแพร่ระบาดของเชื้อโรคหรือ SIR Model เนี่ยเป็นเพียงคอนเซปต์ตั้งต้นที่สามารถนำไปต่อยอดได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเพื่อศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการระบาด การจำลองการระบาดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือจะเพื่อนำเอาข้อมูลไปสนับสนุนการตัดสินใจเชิงนโยบาย เพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของ COVID-19 ที่พวกเราทุกคนกำลังประสบกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพวกเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าทุกปัจจัยล้วนส่งผลต่อความสำเร็จและความล้มเหลว อย่างที่คุณเห็นครับ แม้จะมีเพียง 10% ในกลุ่มประชากรที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน ผลที่ออกมากลับแตกต่างกันชัดเจนอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งในชีวิตจริงเนี่ยล้วนมีตัวแปรมากมายหลายอย่างที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ เชื้อโรคอาจจะกลายพันธุ์ในวันพรุ่งนี้ หรือผู้คนที่เก็บตัวอยู่ในบ้านอาจทนไม่ไหว และตัดสินใจละเลยมาตรการ ก็อาจนำไปสู่การเกิดการระบาดอีกระลอกหนึ่งได้ คลิปวิดีโอนี้ผมได้รับแรงบันดาลใจจากการติดตามดูการทำงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์บวรศมและทีมงานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ภาควิชาคอมเมดที่รามาอยู่แล้ว ทางทีมงานของอาจารย์ตอนนี้ครับก็กำลังทำงานเกี่ยวกับตัวของโควิดโมเดลนี้อยู่ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มได้ที่ description เลยนะครับ นอกจากนี้ต้องขอขอบคุณวิดีโอโค้ดของ 3Blue1Brown อย่างยิ่งเลยที่ได้ทำ simulation ของ SIR Model ที่เข้าใจง่ายอย่างนี้ออกมาครับ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากศึกษาเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ที่ Channel ของพี่เขาได้เลยครับ มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย สุดท้ายนี้ครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบและให้การสนับสนุนตลอดเรื่อยมา การแพร่ระบาดของ COVID-19 เนี่ยเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ที่สร้างความลำบากให้กับชีวิตของพวกเราไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ผมก็เชื่อครับว่าด้วยความก้าวหน้าของวิทยาการและการแพทย์ต่างๆ การทำงานร่วมกันระหว่างองค์กรหลายองค์กร ประกอบกับการให้ความร่วมมือของพวกเราภาคประชาชน สักวันหนึ่งพวกเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เครื่องตรวจโควิด GG 200เครื่องตรวจโควิด เครื่องตรวจ
ต่อสู้อยู่กับศัตรู ที่เรา มองไม่เห็น